งี้คืออย่าโยนเลยเดี๋ยวเพราะว่าพี่กบเป็นคนทำต่อละกันเพราะว่า
อ่า
เออ
พี่คิมจะปลีกตัวไปทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะโอ้
อันนี้กดกดกดอ่านแล้วเหรอครับ
ยัง
อ๋อ
ไลฟ์สดแล้วนี่เดี๋ยวเราไปต่อโคล่านะ
อ่ะ พี่กบพี่คิมขาสำหรับงานวันนี้ค่ะ
ขา
เป็นไงบ้าง
อ่ะชอบไหมวันนี้ชอบไหม
ชอบมากทุกคนตอนแรกตอนได้ฮอนี้เครียดนิดนึงเพราะว่ามันจะเล็กไปไหมสำหรับมาตรฐานของ
เออเก่ง
เอ็ม จี ไอ แต่พ่อเรา
ใช
ก็
Miss Universe Thailand
เอ็ม จี ไอ องค์กร
โอเค
อ่า ไม่ได้พูดผิดนะเดี๋ยว
เราเถียงกันเองครับ
ตีกันเอง
อ่า
นะครับ Miss Universe Thailand ก็ฮอนี้เป็นฮอที่ที่จริงแล้วจัดงานได้
ดีนะ
หลายๆงานครับแล้วก็รองรับได้
เออ
สองพัน คนแต่เป็นฮอแบบแนวยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยพยายามอ่ะโจทย์คือทำไงดีเนาะให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยตีโจทย์จากเวที Miss ยู เอส เอ ปีหนึ่ง
Miss ยู เอสเอ ปีหนึ่ง
อ่าก็เลยเป็นเวทีแบบใหญ่มากเหมือนสนามฟุตบอลเล็กๆเลยแล้วก็ แอล อี ดี ล้อมด้านข้างเพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นครับ
อ่า คืออันนี้เรายืนยันว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจาก Miss ยู เอส เอ
ใช่อ่ะจริงๆจะบอกว่าพอเราไม่ได้
ใช่เลย
สี่พัน ที่นั่งเนี่ยจริงๆบอกเลยนะว่า สี่พัน ที่นั่งออกแบบเรียบร้อยแล้วสวยมากเป็น
แบบสวย
อ่า
เกลียวคลื่นด้วย
มากครับ
อ่า
แต่ด้วยด้วยเราก็เข้าใจนะครับว่าเราต้องหลีกให้กับวอลเลย์บอลโลกแล้วเราเองก็พอลากูน่าตกลงกับเราเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยพอได้โจทย์เนี้ยเราก็ต้องประชุมกันว่าเวทีขนาดเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างก็บังเอิญเราไปเจอว่า
อ่า
Miss ยู เอส เอ เนี่ยเขาทำได้ขนาดนั้นน่ะอยู่ที่มุมกล้องแล้วก็ทุกอย่างอ่ะเราคิดว่าเอองั้นก็ได้ก็โอเคก็เลยเป็น
ใช่ แล้วใช่
คอนเซปต์นี้ครับ
เพราะหลายคนบางคนแฟนนางงามเขาไปจับโยงว่าเราไปก๊อปปี้
จริงๆไม่
ของของเวทีอื
จ่ริงๆไม่ได้ก๊อปปี้เอาง่ายๆว่าด้วยบริบทของเวทีมันทำอย่างอื่นไม่ได้จริงๆนะครับมันทำอย่างอื่นไม่ได้จริงพี่คิมต้องบอกว่าเราไม่ได้ก๊อปปี้ใครแต่เรามีความรู้สึกว่าด้วยการที่บริบทของเวทีเนี่ยเป็นเป็นเส้นแนวยาว
น อืม
แล้วเราก็บอกครูแม็กว่าครูแม็กทำไงดีนะที่เราจะต้อง
ทำไงให้เจ็ดสิบเจ็ดคนยืนบนเวทีได้
เจ็ดสิบเจ็ดคนยืนบนเวทีได้แล้ว มุมกล้องมันสวยๆก็ครูแม็กก็บอกว่าพี่คิมทำแบบนี้เลยแล้วก็โอเคเราก็แบบเออมันก็เป็นแบบที่เราเห็นวันณวันนี้ครับผม
กับอย่างวันนี้ค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมีหลายคนจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเป็นเพราะพื้นเวทีหรือเปล่าเพราะว่านางงามหลายคนเดินสะดุด
อ๋อ
ใช่อันนี้จะขอบอกว่าด้วยความหวังดีของคนทำเวทีนะฮะ
อ่า
ด้วยการที่เขาฉีดแว็กเต็มที่เลย <laughs> ก็ขอบอกครับวันนี้คุยกับคุณแม็กซ์แล้วว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็เช็ดน้ำเปล่าอย่างเดียวครับไม่ต้องแว็ก
อ่า
นะครับวันนี้เขาลงแว็กไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหานิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับเราก็เราก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะแล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณด้วยความหวังดีเขาแต่ว่าเราก็บอกแล้วว่า
อ๋อ อืม
ไม่เป็นไร
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดก็ไม่ต้องแว็กแล้วครับเช็ดน้ำเปล่าครับผมอ่าอะไรประมาณนั้นครับ
อ่า เพราะว่าคนที่ล้มหนักเลยก็คือลูกสาวของพี่กบพี่คิมเองด้วย
ใช่ ก็ ใช่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็บอกว่าอันนี้คือการเรียนรู้นะเราก็บอกลูกสาวว่าไม่เป็นไรถ้าไม่เข้ารอบก็ถือว่าหนูล้มก็ถือว่าไม่เป็นไรก็เอาคนอื่นที่เขาดีกว่าคนอื่นที่เขาเอ่อ
อ่า
concentrate ได้เขาเอาอยู่ก็ต้องให้เขาครับ
อ่า
แฟร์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 ครับ
ค่ะ เพราะว่าแฟนนางงามหลายคนก็ คาดหวังว่าในรอบชุดว่ายน้ำกลัวกลัวว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แก้ไขตรงนี้กลัวเดี๋ยวนางงามเออ
เอาแก้ไขแน่นอนครับแก้ไขแน่นอนพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เราจะไม่ลงแว็กเลยครับเราจะ
แก้ครับแก้ไข
อืม
ทำให้มันด้านด้านหน่อยๆเพื่อให้นางงามได้เดินง่ายขึ้น
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้เด็กซ้อมเดินกับเวทีนี้ก่อนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับผม อ่าฮะใช่ครับใช่ครับพรุ่งนี้มันมีวันหนึ่งที่จะซ้อมเดินเต็มๆเพราะพรุ่งนี้น้องๆเนี่ยไปทะเล
อืม
หลังจากกลับจากทะเลมาก็ช่วงเย็นก็มาซ้อมที่นี่แล้วพรุ่งนี้เราก็จะให้เดินจริงๆเหมือนกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่ลงแว็กแล้วก็ขอเป็นพื้นธรรมดาครับผม
อ่า อืม
ครับ
อ่าไหนๆก็พูดถึงลูกสาวแล้วเมื่อวานก็เหมือนแอบมีดราม่าเบาๆกับรางวัลที่เดลได้รับ
อันนี้ขอบอกนะ พี่คิมกับพี่กบยังไม่รู้เลยว่าเขาได้
อ่า
พี่เดินไปหาพี่แชมป์ข้างหลังบอกแชมป์ใครได้
อืม
พี่แชมป์บอกว่าเนี่ย คุณวายุก็คือ จี เอ็ม ของโคราเขาส่ง
เป็นฝ่าย marketing
ใช่เป็นฝ่าย marketing เขาส่งผลให้เองพี่คิมยังไม่รู้เลยฮะจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราจะได้หรือไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันเป็นนี่ความสัตย์จริงเลยว่าเราไม่รู้จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าใครเข้าหรือไม่เข้าเพราะว่า โรงแรมโคราเป็นคนตัดสินเอง
อืม
อันนี้เรื่องจริง
เพราะเพราะว่าเงินรางวัลจากโคราช
เงินรางวัลของเขาครับไม่ใช่ของเรา
ครับ
ฮะเราก็ให้เกียรติ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการล็อกให้ลูกสาว
ไม่เลยครับ
ไม่มีฮะไม่มีเลยไม่มีเลยแล้วเราบอกเลยว่าถ้าเราจะล็อกเดี๋ยวโถยล็อกทุกรอบก็ได้
เออ
ใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าล็อกวันนี้ก็ต้องเข้าห้าแล้ว
ถูกไหมถ้าล็อกวันนี้
เออ
โอ้ยล็อกขนาดเนี้ยเอาเข้าห้าก็ได้วะเออ
<laughs> เอาเข้าห้าดีกว่าชุดชุดสวยเออเข้าห้าก่อน
แต่ไม่แต่แต่ว่าเรามีความรู้สึกวันนี้พี่กบส่งผลให้พี่บอกโอเคแฟร์เอาภูเก็ตออกเลย
อ่า อ่า
คือถ้าน้อง concentrate ไม่ได้หรือว่าอะไรก็หรือเรื่องชุดหรือเรื่องเวทีแต่ถ้าคนอื่นทำดีกว่าเอาไปเลยครับ
อ่า
ใช่
ขอบอกตรงนะภูเก็ตไม่เคยล็อกนะครับ
เออ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเป็นของโคราชจริงๆนะครับอย่าดราม่ากันเพราะว่าเงินเขาสปอนสามหมื่นบาทเขาจะให้ใครก็เรื่องของเขาไม่ใช่ผมอืม
ใช่ ใช่ผมว่าผมว่าก็เดินดีนะใช่ไหมครับอืม
ครับผมครับผม เขาก็เดินดีของเขาแต่ว่าขอขอบอกด้วยหนึ่งว่าใครดราม่านะบอกอย่าดราม่าเลยครับเพราะผมก็ไม่รู้ผมยังไปหาพี่แชมป์เลยยืนหลังพี่แชมป์บอกแชมป์แชมป์ใครได้วะ
อืม
ไม่รู้เลยเมื่อวานจริงๆฮะ
อย่างวันนี้ห้าคนเป็นไงบ้างคะสำหรับรอบเครื่องเพชร
ผมว่าวันนี้เขาน่าสนใจกันแต่ละคน
จริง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 
ใช่เหมือนน้องน้องจิ๊บโอ้สวยมาก
นคร
น้องน้องน้องสงขลา
นครศรีธรรมราชนี่แบบเปลี่ยนชุดมาโอ้โหจึ้งเลย่นะ
ใช น้องสงขลาก็สวย
แล้วแล้วพี่จะบอกว่าสปอนเซอร์พี่ที่อยู่ข้างหลังอะเดินกระซิบพี่เลยว่าคนนี้สวยมาก
ใช่ อืม
อืมก็ชื่นชมนะฮะชื่นชมน้องกิฟต์ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณวันนี้ทำได้ดีมากอืม
เพราะเหมือนว่าวันนี้รางวัลมันเขาเรียกว่าการเข้าห้ามันคือการกระจายจริงๆที่แบบไปถึงบางคนที่ไม่มีแสงด้วย
ใช่ คือจะบอกว่าวันนี้ห้าคนเนี่ยมาจากกรรมการจริงๆนะครับ
อ่า
เพราะว่าวันนี้เราให้สิทธิ์น้องเปิ้ลเพราะว่าเขาเป็นคนเอาเจวเวลรี่มาเราก็มีความรู้สึกว่าเปิ้ลน้องเปิ้ลตัดสินเลยลูกหนูอยากได้ใครพร้อมทั้งกรรมการทุกคนขนาดพี่ไก่วรายุทธเองยังบอกพี่ว่านครดีมากครับพี่
อ่า
เราก็บอกโอเคเอาผลตามนั้น เราไม่ได้แตะเลยนะวันนี้ขนาดพี่ถามพี่วัดพี่วัดเอาเลยพี่วัดยังบอกพี่เลยว่าเอาเลยครับเอาตามหน้างาน
อ่า
ผมก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะไม่มีล็อกไม่มีอะไรเลยนะเชื่อใจผมอืม
อ่าคือเหมือนพี่กบพี่คิมปีนี้เหมือนปล่อยจอยกับลูกสาวไหมคะ
<laughs>
ปล่อยมากเลยครับปล่อยมากยังบอกลูกสาวเลยว่า จะเข้าถึง top ไหนไม่เป็นไรลูกเดลทำให้ดีที่สุด
อ่า
ก็อยากให้เขาลึกอยู่ครับ
คือจริงอ่ะเราก็อยากให้เข้าลึกอยู่นะอันนี้พี่อันนี้เราก็เชื่ออยากให้เราลึกอยู่แต่ว่า
อ่า
whatever นะอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ผมก็ผมก็จอยๆล่ะเออ
อ่าเพราะหลายคนบอกว่าเหมือนแบบเวลามีการแข่งขันไลฟ์แบบซื้อของจิ้มกดตะกร้าแบบเหมือนภูเก็ตแบบเบาแผ่วลงถ้าเปรียบเทียบกับแกนอะไรอย่างเงี้ย
เบาปีนี้เบาเลย
อ่ะ
ค่ะ
เอาตอบสิครับ
เออผมมองว่าผมมาทำหลายอีเวนต์ต่อๆกัน แล้วก็พลังในการโฟกัสมันก็นิดนึง แต่ว่าโดยปกติแล้วอ่ะววิธีการช่วยลูกสาวซื้อเราช่วยอยู่แล้ว แต่เราจะดูออร์แกนิกเป็นหลักก่อนแล้วเราก็จะมาเติม
อ่า
แต่ถ้า
อ่
ใช่
เราแบบทุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
า
ผมรู้สึกว่าการแข่งขันมันมันก็จะไม่ไม่สนุก ผมรู้สึกว่าแบบนี้ผมก็ต้องควักเองทุกปีทุกปี
อ่า
ผมว่าแบบนี้มันไม่ยั่งยืน ก็เลยอยากให้อ่านางงามมีแฟนคลับ
อ่า
แล้วก็ออร์แกนิกประมาณนึงแล้วผมช่วยเติมนิดหน่อยนี่คือคอนเซปต์ที่เราคุยกันไว้ทุกปี
อ่ะ
อ่
นะครับ
หลายคนก็มองว่าภูเก็ตกำลังเล่นเกมหรือเปล่า
า
อ๋อไม่ได้เล่นเกมเลยครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ
คือเล่นเกมกันเองเนี่ยแหละฮะ
อ่า
เล่นเป็นทีมเขาเป็น
มันปีที่แล้วกดชเบลก็ยอดดีแล้วก็เติมนิดหน่อย
อ่า
ใช่
ครับ
คืออเดลจะบอกว่าคือน้องน้องเนี่ยเขามีฐานแฟนคลับเนี่ยที่เป็นแบบ เออคืออาจจะไม่ได้ไวที่จะสเปนมากขนาดนั้น
อืม
แต่เราก็บอกว่าเออยังบอกน้องปอนว่าปอนก็ดูน้องหน่อยนี่นะ ถ้าเกิดว่าอาอยู่ในเลเวลไหนอ่ะเราก็ตบให้อยู่ในเลเวลนั้นอย่างเขาบอกว่าขออยู่
อ่า
top five เราก็ขอให้ top five เราก็ทำให้ได้
เราก็ ช่วยครับ
top five เขาบอกว่าวันนี้ขอ top สามเราก็ดันให้อยู่ใน top สามประมาณนั้นมากกว่าครับ
อ่า กับการปล่อยจอยในครั้งนี้ไม่ได้มีนัยยะสำคัญว่าเหมือนเราอยากจะวางมือ กับการประกวดด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมกรุณาโพสต์กล้องไปทางเขานะฮะ
อุ๊ย
คือจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าพี่คิมก็อายุเยอะนะ
ค่ะ
เธอรู้ไหมว่าพี่คิมเนี่ยทำเวที แกรนเนี่ยมาสิบปีแล้วนะครับ ถ้าบวกกับอายุพี่คิมเนี่ยโอ้โหเกือบจะแซยิดแล้วนะ แต่เราจะบอกว่ายังไงเราก็รักแกรนแล้วก็เรายังรักยูนิเวิร์สที่มาอยู่ในมือพี่วัด
อ่า อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่คิมจะบอกว่าด้วยการที่พี่คิมเองเนี่ยปีหน้าเนี่ยเรามุ่งในธุรกิจ
อืม
อาจจะปีหน้า พี ดี พี พี ดี ภูเก็ตอาจจะไม่ใช่พี่แต่อาจจะเป็น พี ดี ธนวัฒน์ก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะทำนะครับขอโฆษณานิดนึงได้ไหม
ได้
คือหนึ่งเนี่ย plan เราเนี่ยคือปีหน้าเนี่ยเราอยากเปิดตู้กับข้าวสาขากรุงเทพมหานคร
อา
นะครับส่องเนี่ยเราต้องทำพูลวิลล่าที่โครงการพี่เอง
อ่า
และสามคือคอนโดสองแท่งที่รอจ่อที่จะขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเอาร้านกาแฟของเขาด้วยปีหน้าก็ต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันค้ำคอพี่คิมอยู่นะ
อืม
คือคือ จะบอกว่าปีนี้มันปีที่เราทำอีเวนต์เยอะมาก
อืม
บอกเลยเยอะมากนะครับตั้งแต่นี้เดี๋ยวจบเว้นอีกสองเดือนก็อยู่ใหญ่ละ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าก็ยังบอกพี่กบว่าโอเคอย่างนี้นะ เราแบ่งกันให้ชัดเจน ผมอาจจะไปทำในเรื่องของธุรกิจที่เราต้องทำ พี่กบ younger เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่มี energy มากกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาอาจจะเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าผลักดันทุกอย่างได้ แต่พี่เองก็ต้องไปมุ่งในธุรกิจของพี่เองครับ
แต่พี่คิมก็ยังช่วยอยู่นั่นแหละครับ
แต่แต่บอกว่าภูเก็ตเนี่ยการขอสปอนเซอร์มันอยู่ที่หน้าผมอ่าเพราะฉะนั้นผมก็ยังต้องช่วยเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็อาจจะเป็นเต็มๆกับพี่ปอนนะครับ เพราะงั้นจะบอกไว้ก่อนว่า ปีหน้าถ้าเกิดไม่เจอพี่คิมก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ยังเจอหน้าพี่กบ
พี่คิมพี่คิมใครตะขาบให้เรียบร้อยยัง
โอ้ย
เอาจริงๆก็เหมือนคายละครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งกว่าใครจะขาบใครน้ำลายดีกว่าอ่า
แต่พี่คิมยืนยันใช่ไหมว่ากับกับการลดบทบาทในครั้งนี้ไม่ได้มีการน้อยใจหรือ อะไรกับ
no no ผมนะบอกเลยว่าถ้าหนูรู้จักพี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ไม่เคยนะครับ ไม่ว่าจะโดนดราม่าขนาดไหน ไม่ว่าจะโดนกันแนะกันแหนกระเสียกันอะไรเยอะแยะไปหมด แต่พี่เป็นคนนิ่งนะครับ พี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนนิ่ง แล้วพี่บอกว่าพี่เคารพและนับถือพี่วัดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถือว่าตั้งแต่พี่เจอคุณวัฒน์ตั้งแต่ครัวคุณต๋อย
โอ้
ตั้งแต่เราคุยกันว่าเราจะทำเวทีแล้วพี่เดินไปหาพี่วัดที่ครัวคุณต๋อยยังไม่รู้จักกันมากมายเลย พี่วัดบอกผมว่า พี่คิมเอางี้ เดี๋ยวผมจะขายลิขสิทธิ์ทำของผมก็เพราะจริง ๆ ตอนที่ไปปรึกษาเนี่ยอยากจะตั้งเวทีใหม่ให้คนนี้ แต่พี่วัดก็บอกผมว่าไม่ต้องเดี๋ยวผมจะทำเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเอาของผมก่อน ถ้าชอบก็ต่อถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็หลังจากนั้นเราก็มีความว่าเราก็รู้สึก happy เนาะ
เมื่อก่อนอ่ะเราอยากทำมิสภูเก็ต
ใช่ใช่ใช่
ชื่อชื่อแบบกลางๆโดยที่ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปอยู่อิงกับเวทีไหนครับ
มี อิงใคร ใช่ครับ
แต่อันนี้คือจริง ๆ นะจากออนเนอร์จากใจเลยก็คือยังรักและเคารพนะฮะพี่วัดตลอดแล้วก็องค์การเอ่อองค์กร เอ็ม จี ไอ ผมบอกว่าผมผมผมเคารพนับถือ สมาชิกองค์กร เอ็ม จี ไอ ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่ปูนะฮะพี่ปูนี่เจอกันตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน ตอนนั้นเจอปั๊บพี่ปูแต่งงานแล้วมีลูก เรามีความรู้สึกก็คือแบบเราเราเหมือนเราโกลเราเติบโต
เติบโตด้วยกัน
มาด้วยกัน เพราะฉะนั้นน่ะผมจึงบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกที่ที่มาจะแบบทำให้เราไขว้เขวนะ แต่ณวันหนึ่งผมถึงบอกว่าพี่เองเนี่ยด้วยการการการที่ทำธุรกิจ พี่เองต้อง move on เพราะว่าบอกน้องๆเลยว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยพี่ไม่ได้ทำอะไรในธุรกิจที่มากมายขนาดนั้น คือดูอีเวนต์มันเยอะมาก
สี่อีเวนต์ติดติดกันหมดเลยครับ
ก็เลยบอกพี่กบว่าเอางี้นะ เดี๋ยวปีหน้าผมขอลุยธุรกิจ เราก็ยัง keep ของ passion ได้ แต่เธอต้องทำนะ เพราะเราจะอยู่ behind แล้วแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยครับ บอกแล้วฮะบอกพี่ปูไปตั้งแต่เมื่อวาน บอกพี่ปูเลยพี่ปูบอกไม่จริงพี่คิมจะแค่บอกว่าถึงเราไม่ได้ทำขนาดนั้นเนี่ยแต่ใจอ่ะพี่ก็ส่ง support อยู่แล้วคืออย่างน้อยยังบอกพี่กบว่าสปอนเซอร์อ่ะผมวิ่งให้อยู่แล้วแต่ผมอาจจะไม่ยืนตรงนี้เขาอาจจะยืนตรงนี้อะไรเงี้ยครับคือจริงๆอ่ะเขาอายุยังน้อยไงน้อยกว่าผมโอ้โหเกือบสามสิบปีเฮ้ยบอกได้ไหมไม่ได้
เวอร์ไป ไม่สามสิบเวอร์เลย
พี่คิมค่ะเห็นล่าสุดพี่คิมก็ได้มีแบบว่าไปทำเวทีผู้ชาย
นะครับ
มีโอกาสที่จะชวนพี่วัด
อ่ะ
อุ้ย
วัน
อุ้ย
ทำเวทีขึ้นมาใหม่
นี้
ผมยังพูดเลยว่าทำมิสเตอร์แกรนด์อินเตอร์
บ้างไหม
ใช่
เนชั่นแนลไหม
วันนี้กระซิบแล้ว
มิสเตอร์แกรนด์ไทยแลนด์
อ่า
กระซิบแล้วแล้วพี่วัดบอกว่าก็น่าสนใจนะแต่ว่าขอไม่โป๊บอกผมไม่อยากโป๊เลยเอาบ็อกเซอร์ก็พอไม่มีชุดว่ายน้ำพี่วัดโอเคเดี๋ยวจะไปคุยผมเลยบอกว่าถ้าทำปีหน้านะถ้าแบบทุกอย่างเรียบร้อยผมเป็น
เออ
host ให้ครั้งแรกเลยอา
เดี๋ยว่ เพิ่มงานอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
คือเวทีผู้หญิงเธอทำไง
อ๋อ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 
เวทีผู้ชายอยู่ที่เราอ่า
อ้าว
วางวางมือเวทีผู้หญิงแต่
แล้วไม่ว่างทันทีเลย
เวก็
ไม่วางมือเวที
ว่างทันทีเลย
คือวางเลย
ผู้ชาย
ไม่มันชัดเจนไหมชัดเจนนะ
ว่างเลย
ชัดเจน
เพราะฉะนั้น
ไม่
เออ
น่ะเรามีความรู้สึกว่าเรา
แฟร์เลย
enjoy ที่จะทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักนะมันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าอ่ะน่ารักไหม
อ่า อ่า อ่า
เอ
ดูเพลินๆดูเพลิน
อ เอ อเห็นไหม ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหวือหวาหรือกางเกงในอะไรมากมายขอเป็นบ็อกเซอร์
ๆเออ
ชิลๆ ไม่ถึงเออ sportman ถูกไหมยังบอกพี่วัดว่า
เออ
ทำเธอไหนๆเวทีก็มันเยอะแยะแล้วขอมิสเตอร์แกรนด์สักหน่อยได้ไหมเออ
แล้วอย่างนี้ในรูปแบบล่ะคะพี่คิมจะต้องแบบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่น่านะครับ
พี่วัดบอกคุยแล้วเมื่อกี้ไม่เอา
อ่า
เอาขอสมัครเลย
อ่า
อ่าสมัครเลย
อ๋อ
เข้าเข้ารอบเลยครับไม่เอาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเมื่อกี้คุยกันชัดเจนเมื่อกี้คุยกันชัดเจนเหมือนเหมือนพี่วัดจะทำนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับยัง ไม่ เอ็ม ไอ เราก็ยังรักอยู่ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาน้อยใจพูดถึงเวทีอื่น
แต่ เอ็มไอ ก็ยังรักอยู่นะฮะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้าน้อยใจพี่เอต้าจะไม่ต้องกลัวครับยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่
อ่า
อ่าที่เพิ่มที่เพิ่มเติมคือมิสเตอร์แกรนด์อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่คิมดูแลเอง
โอ้ สองเวทีเนี้ยชอบมาก
เอ๊ะบอกเหนื่อยจะไปทำธุรกิจ
ฮะ ไม่ธุรกิจอะธุรกิจอะมันก็ทำไปเรื่อยแต่ว่า
อ๋อ
เออ
บังเอิญเนี่ยคือจะบอกว่า ด้วยความเป็นแบบว่าเรา enjoy นะคือเนี่ยพี่กบ joy พี่ก็ joy แล้วนักข่าวก็
เออ
joy
เออ
เราแค่มีความรู้สึกว่าทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะ
จอยไหมครับ
เออ
ใช่ไหม joy ไหมน้องเค
จอยไหมครับจอยไหมครับ
joy ไหม
อ๋อ
joy ไหมลูกเออ
เออ พี่คิมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมีหลายเวทีเราจะทำยังไงให้รูปแบบเวทีมันแตกต่างหรือน่าสนใจ
อ๋อแน่นอน มันอยู่ที่บริบทของเวที
อ่า
ทุกเวทีเราต้องมานั่งคุยกันก่อนว่ามันควรไปทางไหนทิศทางไหนอย่าง เอ็ม ไอ เขาชัดเจนอยู่แล้วว่า good body
อ่า
sexy
อ่า
แต่ถ้าเกิด มิสเตอร์ Grand เราต้องดูว่า elegant ไหมแบบว่าเฮ้ยดู mature ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันเดี๋ยวเราต้องทำให้ต่างกันเชื่อเชื่อฝีมือ
อ่า
อ่าใช่ไหม ว่างเลยเห็นไหม
<laughs>
ปีหน้าคือเตรียมมา
เห็นไหมเคลียร์
แทน
เห็นไหม
คิวใช่ไหมพี่เค
ไม่ไม่ไม่ยุติธรรมเลยแม่งงมาก
พร้อมมาเก็บตัว
พร้อมเก็บตัว ปีแรกเดี๋ยวปีหน้าจัดที่ภูเก็ตแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีหน้าเลยเหรอคะ
เอางั้นเลยเหรอปีหน้าเลยเหรอ
เอา ปีหน้าสิ ถ้าพี่วัดอนุมัติอ่า
อืม
พี่คิมคะในฐานะที่พี่คิมอยู่กับเวทีนางงามมาเป็นสิบปี กว่าแล้วเราได้อะไรจากตรงนี้คะที่ถึงเราถึงแบบอยากจะวางมือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่บอกงี้นะขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกๆคนน้องๆทุกคน พี่เห็นน้องหนูมาโอ้ยหลายปีเนาะหลายปีมากๆจากใจพี่เองนะแล้วก็ deep heart จริงๆพี่มีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากที่เจอน้องๆบางคนแบบเอ้ยพี่คิมครับพี่คิมขาอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าน้องๆ honest อะน่ารักมากแล้วเราเราแค่มีความรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้รู้จักน้องๆหลายๆคนเนี่ยมันพี่ว่าพี่เชื่อในแรงดึงดูดนะบางคนเขาบอกแล้วเราเจอน้องๆทุกคนเนี่ยเรามีความสุขเรา happy สำหรับพี่เนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พูดเหมือนจะร้องแบบว่าคือมันมันมันตื้นตันใจแล้วมันมีความรู้สึกว่ามัน happy ผมทำทุกปีนะบอกเลยตั้งแต่ปีอแมนด้าเนี่ย ดีใจมาก
อย่าร้อง
ไม่ดีใจมากดีใจจริงๆแล้วขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณเขาที่แบบ เอาส่งนี้มาให้ผม แล้วเขาเป็นคนที่ทำอยากทำนางงามตั้งแต่แรกโดยไม่ใช่ผมเลย พอเขาส่งมาให้เนี่ยแล้วเราหลงรักเราบอกเลยเราหลงรักแล้วเราก็แบบว่า move on ไปเรื่อยๆเขาเป็นคนเตือนพี่ตลอดว่าพี่คิมพอแล้วจะเป็นแค่นี้พอแล้วจะเป็นแค่นี้พอแล้วแต่แต่นิสัยผมเนี่ยเวลาผมทำงานเนี่ย ถ้าผมใส่ไม่สุด ผมไม่ชอบผมก็ต้องใส่ให้สุดทุกอันทุกแคมเปญที่อยากทำแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นความผูกพันจริงๆแล้วมันเป็นความผูกพันที่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราถือว่าเราสร้างนางงามเยอะมาก เยอะมาก เยอะจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่า step back หน่อยไหมเออด้วยด้วยด้วยหนึ่งในเรื่องของธุรกิจเราเองว่าเราก็อยาก move on นะครับแล้วก็ ด้วยเขาอายุยังน้อยกว่าผมผมมีความรู้สึกว่า พี่คิมอาจจะอยู่จุดจุดหนึ่งที่สามารถอยู่ behind ได้แล้วก็สามารถ back up เขาได้ เขาสามารถ move on ไปได้เรื่อยเพราะว่าเขาเองเป็นคนที่ชอบทำจริงๆพี่คิมก็ชอบนะหลังจากเขาโยนโยนมาให้เรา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 ก็ชอบมาก ใจเราอะเราก็อยากทำต่อ แต่เรามีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วแหละที่อยู่ต้อง step down แล้วให้คนอื่นขึ้นมาแทนแล้วเราก็จะดีใจว่าเรามองเขาเราว่าเออเขาสานฝันของเขาที่เขาอยากทำได้แล้วมีความสุขเราก็อยากทำ
อยากฝากอะไรกับแฟนนางงามบ้างคะที่รักและเอ็นดูทีมภูเก็ตทั้งพี่คิมพี่กบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่คิมเองก็ขอบคุณแฟนนางงาม ที่ support ทีมภูเก็ตมาโดยตลอดนะครับ ดราม่ามันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราเรารับได้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำเต็มที่ทุกๆปี นะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆที่รักเรา
จริงครับ
ที่รักในทีมภูเก็ตขอบคุณครับที่รักในทีมภูเก็ตรักในความที่เป็นเรานะ คือเราเนี่ยดราม่า whatever เลยเราเราเรารับตลอดอยู่แล้ว ใครจะว่าใครไม่ว่า whatever นะ นั่นคือนั่นคือนั่นคือพี่ ถามว่าพี่เคยน้อยใจไหมพี่เคยน้อยใจบางปีพี่ก็น้อยใจนะเพราะพี่ถือว่า <laughs> ไม่จริงเพราะพี่ถือว่า พี่ ไม่มีอะไรเลย พี่ทำเต็มที่ทุกปี ใจอะ ตลอด ถ้าน้องๆเห็นนะฮะพี่ทำจริงๆแล้วพอบางครั้งเดินกระแสนู่นนี่นั่นนู่น พี่ยังบอกเขาเลยว่าโอ้โห วันทีนอนนะแบบยังบอกเขาเลยว่า ขอโทษนะถ้าพูดหยาบๆยี่แม่งน้อยใจว่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าเราก็ไม่มีอะไรกับใครเลยนะแต่เราทำจากใจเราจริงๆเราทำจากความรู้สึกว่าเราอยากทำนางงามเขาโยนโจทย์มาให้เราเราก็ทำเต็มที่แต่ถ้าไม่โดนใจใครก็ขอโทษด้วยหรือถ้าไม่ไม่ไม่ทำให้ใคร happy ก็ขอโทษด้วยแต่เชื่อผมเถอะ ทีมภูเก็ตเนี่ยเราทำจากใจจริงๆผมถึงบอกว่าน้องๆทุกคนที่มาทำงานกับเราอะไม่มีเงินเดือนนะฮะ เขามาจากใจ เราทำเป็นทีม ไม่ว่าน้องปอหรือทุกคนเนี่ยแม่เอ็มอะไรเงี้ยไม่มีเงินเดือนสักคนนะฮะเราร่วมกันเพื่อแค่เป็นทีมภูเก็ตแล้วเราสร้างทีมภูเก็ตขึ้นมาจาก ปี สองพันสิบหก ถึงปัจจุบันเราถือว่าเรา happy มากๆ แต่ว่าก็ขอโทษถ้าไป สะกิดขาใครหรือไปโดนขาใครเราก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้แต่เราไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ใจแล้วก็อยากจะทำให้นางงามมีความสุขแค่นั้นเอง
อืม
ถือว่าทีมภูเก็ตโชคดีไหมคะที่ลูกๆแต่ละคนที่เข้ามาอยู่กับเราก็คือเป็นเด็กที่กตัญญู
มี
มาก
เป็นเด็กที่
ศักยภาพ
มาก
น่ารักมีศักยภาพ
ดีครับ
มากมากๆไหมพี่กบ
ดีครับรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าคนที่เราเลือกมาแต่ละคนเราก็เลือกจาก sense ใช้ใช้ว่า sense เลยแล้วกันว่าเรารู้สึกว่าคนนี้ไปได้ไกลจากความรู้สึกของเราแล้วเรารู้สึกว่าเออสุดท้ายคนที่เราเลือกมาเขาก็ยังอยู่กับเราก็ยังเหมือนได้น้องสาวเพิ่มมาได้น้องชายเพิ่มมาเราเราก็รู้สึกว่า อืม เราก็เลือกคนไม่ผิดเราก็ดีใจที่แบบทีมภูเก็ตครอบครัวทีมภูเก็ตของเราอบอุ่นนะครับ
จริงๆพี่ถึงบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อแมนด้ามานะ เราตามเชียร์ลูกเราไปไมอามี่เราไปนู่นไปนี่ พี่ถึงบอกว่าเราทุ่มเทจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าลูกสาวเราทุกคนเนี่ยเราก็ทุ่มเทหมด นะครับบอกตรงว่าเราดีใจที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วเราสามารถสร้างทีมสร้างลูกสาวสร้างลูกชาย รับใช้เนี่ยทุกอย่างที่กองประกวดเนี่ยครับเราเรารู้สึกเรา happy เนาะเออเรา happy นะฮะแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆที่ที่ดูแลและ support เราขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจครับผม
มีมีโอกาสจะจัดงานอ่าครบรอบ
ไปอีกหนึ่ง
สิบ ปี Queen of Andaman ไหมคะ
เออ
รวม รวมแบบรวมลูกชายรวมลูกสาวของ
รวมดาว
ก็เดี๋ยว
ทีมภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
คอยดูครับอ่า
เดี๋ยวไว้ดูกัน
แฟนๆอยากแฟนๆ
ไว้ดู
ไว้ดูกัน
อยากให้มีไหม
ไว้ดูกันไว้ดูกัน
เออไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะกับความสำเร็จของลูกสาวไฮดี้
อ่า
โอ้
ชอบมาก
โดดเด่นมากใน The Face
เลิศไหม
The Face
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับก็รู้สึกว่าประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านจากเวทีแกรนด์ก็ทำให้เขาทำแคมเปญได้
จริง
ได้น่าสนใจได้แบบเห็นไหมงาน
อืม
commercial
ใช่
พูดอะไรก็ก็ดีครับ
ใช่อันเนี้ยพี่นะคุยอย่างพี่กบเลยตอนที่น้องเขาแบบแบบโฆษณาสินค้า
โฆษณาเทส
อ่าอ่า
แบบโอ้โอ้อะไรเงี้ย
เม่อืม
เราบอกนี่นะนี่คือประสบการณ์จากแกลนจริงๆ
อืม
อันนี้จริงๆนะบอกเลยไม่ได้ยอนะแต่นี่คือประสบการณ์ของน้องแล้วก็น้องโพสต์สามสินค้าในมือแล้วสวย
อ่า
อืมอืมอืม
มากนะฮะ สวยมากแล้วโพสต์จริงเอาทุกอย่างสวยมากเรายังคุยกันเลยนะวันนั้นดูเราบอกนี่เห็นไหมนี่อันนี้ส่งของแกลนจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ยอนะ
ใช่
อ่า
เพราะว่าแกลนน่ะสร้างเด็กแบบนั้นจริงๆ
ฝึกฝึก skill ให้กล้าที่จะขายของ
ใช่ใช่
จากคนไม่กล้าก็ต้องกล้าพอกล้าปุ๊บกลายเป็นว่ากลายมีวิชาติดตัว
ใช่ อืม
ครับ
จริงๆจริงๆน้องอยากมาวันที่สิบสี่นะแต่เราไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าก็ดีใจแทนเขาด้วยอืมดีใจแทนเขาด้วยครับ
เพราะอย่างไอช็อตวันนั้นก็คือคนที่มาสอน master class ก็ยังชื่นชมเลยว่าจับยังไงได้สามผลิตภัณฑ์
ใช่สะเห็นไหมเออแล้วก็โพสต์สวยมากอะไรเงี้ยแล้วขายสินค้าไม่พลาดเลยนะปั๊บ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 เลย
ใช่ครับ อืม อืมอืม
เออ
อืมเก่ง
กับก้าวต่อไปของลูกสาวคนนี้ล่ะคะพี่กบพี่คิมดูหรือว่ามีการวางแผนกันยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวให้จบซีซั่นของ The Face ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็วางกันว่าน้องพี่ยังไม่รู้ว่าเขา end up ตรงไหนนะครับ
อ่า
อาจจะเป็น Final Walk หรือไม่พี่ก็ยังไม่รู้
อ่า
นะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเรามาวางกันใหม่
อืม
จริงๆอยากส่งน้องมาก
เออ
เพราะว่าพี่ว่าน้องมีศักยภาพเยอะครับ
อืมงั้นแสดงว่าก็มีโอกาสที่จะได้เห็นไฮดี้บนเวทีนางงาม
อืมเยอะ มีครับบอกเลยว่ามีแต่ก็ขอให้น้องเสร็จภารกิจตรงนี้ก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆแล้
ะ
ับคร
วขอบคุณสื่อมวลชันนะลูกขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณ
บขอบคุณทุกคนเลย
ภาพนิ่งหน่อยนะคะ
จากใจ